บ้านดอกบัว หมู่ที่สี่ ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา เป็นหมู่บ้านที่ชนะเลิศการประกวดตามโครงการเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่น เป็นหมู่บ้านชนะเลิศเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ระดับจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นหมู่บ้านชนะเลิศตามโครงการหมู่บ้านพึ่งตนเองระดับจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงมั่งมีสีสุขประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ภายใต้การนำของนายบานบุญกำผู้ใหญ่บ้านดอกบัว ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านผู้นำชุมชน ผู้นำกลุ่มและประชาชนบ้านดอกบัว ได้ร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทำให้หมู่บ้านดอกบัวได้พัฒนาไปสู่หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข ผลงานเหล่านี้ทำให้นายบานบุญกำผู้ใหญ่บ้านดอกบัวได้รับการ ประกาศให้เป็นผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เจ้า
ครับก็เกี่ยวกับความภูมิใจของผมนะครับที่ได้ รับรางวัลอย่างต่างๆนะครับภายในหมู่บ้านบ่ว่าเป็นหมู่บ้าน ไอ้พึ่งตนเองหมู่บ้านเขียวขจีหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับก็ได้รับตี ล่าสุดนี่ก็คือหมู่บ้านมั่งมีสีสุขนะครับอันนี้ก็ เป็นหน้าที่ภูมิใจนะครับที่ร่วมคิดร่วมทำถึงเจ้าบ้านนะครับอันนี้ก็รู้สึกว่าเจ้าบ้านเนี่ยมีความเข้มแข็งมีความ รักสามัคคีกันนะครับก็ในหมู่บ้านก็ ก็จะมีการแบ่งกลุ่มกันนะครับแบ่งกันเป็นปอกนะครับเป็นคุ้ม ก็รู้สึกว่าเข้มแข็งดีมากนะครับก็การเนี่ยการทำทุกอย่างเนี่ยก็ต้องประสานงานกันนะครับก็เมื่อวานตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ ตั้ง ครูบาอาจารย์นะครับภายในหมู่บ้านก็จะมี ตั้งชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็จะมีตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ และ จะมีสถานีอนามัยตำบลบ้านตุนนะครับก็ติเข้ามา ช่วยกันในร่วมคิดร่วมทำในครั้งนี้นะครับเป็นปีเลี้ยงก็จะมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนนะครับของอำเภอเมืองพะเยาและก็ตึงของจังหวัดนะครับก็จะมี เจ้าหน้าที่ของกศนนะครับ ก็รู้สึกว่าดีใจนะครับในครั้งนี้ ก็ป้าหมู่บ้าน ประสบความสำเร็จก็เกี่ยวกับการ นำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใจนะครับอันภายในหมู่บ้านเนี่ยเหมือนกับปลูกนานะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าใจปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับก็หันว่าเขานี่สวยงามครับออกหลวงมานี่ก็หลวงใหญ่ดีนะครับก็เหมือนกับอยู่ด้านหลังผมนะครับก็ จังเจ้าบ้านเนี่ยก็ร่วมคิดร่วมทำกันนะครับก็เกี่ยวกับการ ทำจะได้ให้ในหมู่บ้าน ต้องมี มีความประหยัดนะครับก็มีการลด รายจ่ายและเพิ่มรายได้นะครับก็เจ้าบ้านก็ เอามาอู้หนังอู้หนังจ๋าก็มาปรึกษาหารือเข้าผ่านประชาคม ก็รู้สึกเจ้าบ้านมีความกระตือรือร้นตื่นตัวมากนะครับการทำ ในครั้งนี้นะครับก็ตึงป้าคือหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านพึ่งตนเองนะครับก็ ผมก็ดีใจนะครับที่ได้รับรางวัลหลายๆอย่างนะครับก็ตีผมภูมิใจนะครับในตัวของผมที่ป้าเจ้าบ้าน พัฒนาในครั้งนี้นะครับก็ภูมิใจที่ได้รับแหนบทองคำในครั้งนี้นะครับ
ความเป็นอยู่ของคนในชุมชนบ้านดอกบัว อยู่กันแบบเครือญาติ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน การประกอบอาชีพส่วนใหญ่จะเป็นการเกษตรกร รับจ้าง และมีการ รวมกลุ่มใน ของคนในชุมชนในการทำกิจกรรมร่วมกันเช่น การจักสานเข่ง จักสานซุมไก่ การจักสานหัตถกรรมผักตบชวา และการปลูกหญ้าแพงโกล่าสำหรับเลี้ยงวัว บ้านดอกบัวอยู่ในเขตการปกครองขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุน มีการบริหารจัดการของหมู่บ้านแบบกระจายอำนาจ โดยแบ่งการปกครองออกเป็นคุ้มๆจำนวนสิบคุ้ม แต่ละคุ้มอยู่ภายใต้การบริหารของคณะกรรมการคุ้ม บ้านดอกบัวมีบ้านเรือนจำนวน สองร้อยสิบห้า ครัวเรือน ประชากรจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบสาม คน เป็นชาย สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน เป็นหญิง สามร้อยแปดสิบสี่ คน ประชากรเป็นคนพื้นเมือง อู้ภาษาเมือง ตั้งบ้านเรือนอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม การประกอบอาชีพ ประชาชนส่วนใหญ่มีการประกอบอาชีพด้านการเกษตร เช่น ทำนา ปลูกหญ้า เลี้ยงสัตว์ และอาชีพหัตถกรรมจักสาน โดยมีกลุ่มอาชีพจักสานเข่งไม้ไผ่ เป็นอาชีพที่ทำให้ประชาชนในหมู่บ้านมีรายได้จากอาชีพนี้เป็นจำนวนมาก จึงทำให้ครัวเรือนสนใจและหันมาทำการจักสานเข่งเป็นอาชีพเสริม ทำรายได้ให้กับครอบครัวเป็นอย่างดี จนทุกวันนี้บ้านดอกบัวมีชื่อเสียงเลื่องลือไปไกล ว่าเป็นหมู่บ้านจักสานเข่งที่มีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ สามารถส่งออกจำหน่ายทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด จนปัจจุบันนี้อาชีพจักสานเข่งได้กลายเป็นอาชีพหลักของบ้านดอกบัวไปเสียแล้ว การพัฒนาหมู่บ้านดอกบัวตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนั้น ได้เน้นหนักในการพึ่งตนเองและการพัฒนาแบบครบวงจร ดังเช่น การปลูกไม้ไผ่ในพื้นที่กว่า ห้าร้อย ไร่ แล้วนำไม้ไผ่มาทำวัตถุดิบในการจัดสานเข่ง ในหมู่บ้านมีการส่งเสริมการเลี้ยงวัวพื้นเมืองจำนวน ห้าสิบ ครัวเรือน ปัจจุบันมีวัวพื้นเมืองในหมู่บ้านจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ตัว มีรายได้ปีหนึ่งๆจากการขายวัวประมาณ หกแสน บาทต่อปี มีการส่งเสริมการเลี้ยงโคขุนจำนวน สิบ ครัวเรือน มีรายได้จากชุมชนประมาณ เจ็ดแสน บาทต่อปี ทั้งนี้ยังได้มีการลดต้นทุนการเลี้ยงวัวโดยปลูกหญ้าแพงโกล่าไว้สำหรับเลี้ยงวัว และยังส่งหญ้าออกขายเป็นรายได้ แหมอย่างหนึ่งเจ้า จากการที่คนในหมู่บ้านมีการเลี้ยงวัวจำนวนมาก ทำให้ประชาชนได้มีการริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนาแบบครบวงจร โดยการส่งเสริมการนำมูลวัวมาพัฒนาเป็นแก๊สชีวภาพ มาใช้หุงต้มในครอบครัวซึ่งเป็นการลดรายจ่ายในครอบครัวได้ดีแหมตัว นอกจากนี้แล้วชุมชนบ้านดอกบัวยังมีการประกอบกิจกรรมด้านการส่งเสริมรายได้และการลดรายจ่ายในครอบครัวอีกหลายประการ เช่น การส่งเสริมการปลูก ผักปลอดสารพิษ การส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวทุกครัวเรือน การส่งเสริมการเลี้ยงไก่พื้นเมืองทุกครัวเรือน การส่งเสริมการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ทุกครัวเรือน การส่งเสริมการปลูกข้าวโพด และการส่งเสริมหัตถกรรมจักสานผักตบชวา ทางด้านการส่งเสริมกลุ่มออมทรัพย์ในชุมชน ได้มีการส่งเสริมการรวมกลุ่มในการออมทรัพย์จำนวน แปด กลุ่มด้วยกันดังนี้ กลุ่มออมทรัพย์ของกองทุนหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนหรือโครงการกขคจ กลุ่มออมทรัพย์ของแม่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์ของกลุ่มจักสานเข่ง กลุ่มออมทรัพย์ของกลุ่มเลี้ยงวัวพื้นเมือง กลุ่มออมทรัพย์ของกลุ่มจักสานผักตบชวา กลุ่มออมทรัพย์ของกลุ่มปลูกหญ้าแพงโกล่า กลุ่มออมทรัพย์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ปัจจุบันมีเงินออม ของทุกกลุ่มรวมแล้วจำนวน เก้าแสนหกหมื่นสองพันสี่ บาท คนในชุมชนบ้านดอกบัวได้มีการจัดเวทีประชาคมเพื่อเสนอปัญหาและร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ทำให้เกิดการวางแผนชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพและการพัฒนาหมู่บ้านเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆของชุมชนด้วยการจัดแผนชุมชนและมีการรณรงค์งดเหล้าในงานศพเป็นต้น ทางด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชุมชนบ้านดอกบัว ปัจจุบันชุมชนยังช่วยกันรักษาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชุมชนไว้อย่างแนบแน่น ทั้งทางด้านวัฒนธรรมทางการสืบทอดพุทธศาสนา การเข้าวัดฟังธรรม การร่วมกันทำบุญ ทอดกฐินเพื่อจัดหาทุนสร้างถาวรวัตถุและบำรุง พระพุทธศาสนาให้สืบเนื่องต่อไป การอนุรักษ์การเอาแรงหรือประเพณีการลงแขกในการทำงานในหมู่บ้าน และที่แปลกใหม่บ่มีเหมือนในชุมชนอื่นๆนั่นก็คือ ประเพณีการแห่โคมไฟกระบอก หรือโคมไฟในสายเทศกาลยี่เป็ง หรือเทศกาลลอยกระทง ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีในเทศกาลยี่เป็งของชาวบ้านพื้นเมืองเหนือ ทั้งนี้เพื่อสร้างให้เกิดการพัฒนาทางจิตใจ สร้างความสัมพันธ์ให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดในชุมชน และเพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งต่อไป ในหมู่บ้านได้ตระหนักถึงความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ของตนในชุมชน จึงได้พร้อมใจกันสร้างศูนย์เรียนรู้ชุมชนของหมู่บ้านขึ้น โดยมีพิธีเปิดเรียนรู้ชุมชน เพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ ห้า ธันวามหาราช พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้ในการเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท เป็นศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆของหมู่บ้าน ซึ่งมีจุดเรียนรู้ที่น่าสนใจตัวอย่างเช่น การทำแก๊สชีวภาพด้วยมูลสัตว์ของนายเสาแก้วใจบาน ผู้นำเศรษฐกิจพอเพียง อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เป็นผู้มีความคิดริเริ่มและเป็นต้นแบบในการนำมูลสัตว์ คือมูลวัวมาทำเป็นแก๊สชีวภาพในการหุงต้มในครัวเรือน เพื่อเป็นการทดแทนพลังงานและลดรายจ่ายครอบครัว จนประสบผลสำเร็จ และยังเป็นที่ขยายองค์ความรู้ไปสู่ชุมชน และผู้ที่สนใจทั่วไปอีกด้วย ผู้นำวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงของ นายบุญดี สองคำชุม บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบ เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้นำเป็นต้นแบบในการปลูกผักปลอดสารพิษ ส่งออกขายในตำบล อำเภอและจังหวัดพะเยา สร้างรายได้ให้กับครอบครัวไปอีกทางหนึ่งนะเจ้า นายเจริญคำโล ผู้นำอาชีพก้าวหน้า อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้า เป็นผู้ทดลองปลูกพุทราไต้หวัน จนประสบความสำเร็จ ส่งผลผลิตพุทราพันธุ์ไต้หวันออกจำหน่าย สร้างงานสร้างอาชีพให้กับครอบครัว ประสบความสำเร็จเป็นผลผลิตที่ปลอดสารพิษ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง การเพาะด้วงกวางของนายบรรพต ปัทวี บ้านเลขที่ หกสิบห้าทับหนึ่ง ซึ่งสามารถทดลองเพาะเลี้ยงด้วงด้วงกวาง ประสบความสำเร็จ โดยสามารถเชื่อมโยงการเพาะเลี้ยงกวางไปยังกิจกรรมอื่นตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือ การทำปุ๋ยหมัก การเพาะเห็ด การปลูกพืชผักสวนครัว และเชื่อมโยงไปสู่กิจกรรมอื่นๆ อีกหลายอย่าง ครอบครัวพึ่งตนเอง นายกวนเครือสาร บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ด ซึ่งได้นำชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งการลดรายจ่าย การเพิ่มรายได้ และครอบครัวของท่านยังมีการ เพาะพันธุ์พืชกินแมลง เช่น ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง และพืชกินแมลงอื่นๆอีกมากมาย ทำให้ครอบครัวของนายกวน เป็นจุดศึกษาเรียนรู้แก่บุคคลทั่วไปเป็นอย่างดี หัตถกรรมจักสานผักตบชวาของนางแก้วโกศินทร์ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ซึ่งได้มีการรวบรวมสมาชิกที่มีความสนใจนำเอาผักตบชวาซึ่งเป็นวัชพืชในกวานพะเยา มาแปรรูปให้เกิดประโยชน์ในการใช้สอย และยังสามารถนำออกจำหน่ายเป็นรายได้ช่วยครอบครัวแห่มตวย นอกจากนี้แล้วศูนย์เรียนรู้ชุมชนแห่งนี้ยังสามารถเชื่อมโยงไปยังจุดเรียนรู้ต่างๆในหมู่บ้านอีกมากมาย ซึ่งชุมชนจะได้ใช้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เป็นการจัดแสดงและสาธิต และเป็นศูนย์จุดบรรยายสรุป ความรู้ให้แก่ชุมชน และศึกษาดูงานได้แห่มตวย
ก็ได้ โครงการมาหนึ่งตัว ครับเป็นเงินจำนวนห้าแสนบาท
ผลงานการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ การเรียนรู้และการรวมพลังของชุมชนในการอนุรักษ์ดินน้ำป่านั้นก็คือ การสร้างฝายแฝก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งผลการดำเนินงานบรรลุผลเป็นอย่างใดนั้น ขอเชิญท่านรับฟังจากท่านผู้นำในหมู่บ้านและตำบลเจ้า
ครับก็เกี่ยวกับในหมู่บ้านหมู่ที่สี่นะครับก็มี แม่น้ำไหลผ่านครับก็เป็นแม่น้ำห้วยตุน ช่วงฤดูหน้าฝนนะครับน้ำก็จะไหลหลากลงลงสู่กว้านหมดนะครับ ช่วงหน้าแล้งมาก็ลำห้วยก็มี แห้งแล้งนะครับไม่มีน้ำชุ่มชื้นนะครับ ก็ได้มานั่งคุยกับคณะกรรมการครับ แล้วเราก็มานั่งคุยกันเกี่ยวกับการทำฝายแฝกตามโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็มาศึกษาดูงานที่สันปะงิ้วหมู่ที่สิบสี่นะครับ ก็ที่ตำบลแม่นาเรือนะครับก็ได้ให้ ก็นำพา คณะกรรมการครับมาศึกษาดูงาน ที่บ้านสันปะงิ้วนะครับแล้วก็กลับเอา โครงการฝายพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับไปทำที่หมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ ก็เมื่อสร้าง ฝายตัวนี้นะครับ ฝายชะลอน้ำ ก็ที่หมู่สี่นะครับก็จะทำอยู่ประมาณห้าฝายตอนนะครับก็ใช้เวลาสามวันโดยไม่ใช้ แรงงานโดยไม่ใช้งบประมาณของแรงจ้างแรงงานก็ให้ชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันนะครับช่วยกันทำ ก็ตอนนี้นะครับเราทำ ฝายแฝกเนี่ยอยู่ห้าฝายนะครับก็มีความชุ่มชื้นนะครับช่วงหน้าแล้งเนี่ย บ่อน้ำนะครับก็จะไม่แห้งนะครับก็จะมี ที่ตัวฝายก็จะมีกุ้งหอยปูปลานะครับเกิด ความอุดมสมบูรณ์ในตัวฝายนะครับก็จะมีสาหร่ายหรือเตานะครับขึ้นมานะครับก็ ปี ที่ทำผ่านมานะครับก็ สาหร่ายเนี่ย สามารถเอามาทำเป็นอาหารได้นะครับก็คิดเป็นตัวเงินนะครับอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับก็ใช้เวลา ประมาณสามเดือนนะครับที่เอามาบริโภคนะครับ ครับก็สำหรับที่ทำเกี่ยวฝายแฝกตัวนี้นะครับก็ ทางท่านหมู่สองหมู่สามนะครับที่อยู่ส่วนล่างของหมู่สี่นะครับก็ได้รับผลประโยชน์นะครับก็ช่วงเมื่อต้นต้นปีนะครับ เกิด ฝนไม่ตกฝนทิ้งช่วงนะครับก็ได้สูบน้ำเนี่ยไปเข้านาของหมู่สามหมู่หมู่สองหมู่สามนะครับก็ของตำบลบ้านตุ่นนะครับก็ได้รับผลประโยชน์ ก็ตามโครงการ พระราชดำริโครงการของในหลวงนะครับก็คือโครงการ ทำฝายแฝกนะครับ
ผมนายรัฐวุฒิชัยใจกล้านายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่น แหล่งน้ำแห่งนี้ได้เกิดขึ้นจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งได้แก้ปัญหาของชุมชนนั่นคือประชาชนชาว ตำบลบ้านตุ่นโดยเฉพาะหมู่สี่ได้ประสบปัญหาเกี่ยวกับภัยแล้งก็ได้นำเอาพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้โดยกั้นฝายแมวเพื่อที่จะชะลอการไหลของน้ำเก็บกับ เก็บกักน้ำไว้ใช้ใน ฤดูแล้ง ซึ่งได้นำเอาไปใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรในด้านการอุปโภคบริโภคแล้วก็ในด้านการดับเพลิงซึ่งจะมีรถดับเพลิงมาสูบน้ำเตรียมไว้อย่างเช่นในวันนี้ในที่เห็นอยู่นี้ นอกจากนี้แล้วก็ยังนำเอาไปใช้ในตำบลที่ใกล้เคียงแล้วก็ทั่วทั้งตำบลและจะนำแนวพระราชดำริตรงนี้กั้นฝายแมวนี่ไปใช้ ไปกั้นน้ำทั่วทั้งตำบลที่มีแหล่งน้ำ
ครับผมนายวันชัยชัยวงศ์ฮะกำนันตำบลบ้านตุ่นนะครับซึ่งแต่เดิมในพื้นที่ของผมหรือแม้แต่หมู่บ้านของผมเนี่ย ทุกปีจะประสบประสบปัญหาไฟแรงนะโดยเฉพาะฤดูทำนาหรือหลังจากฤดูทำนาเนี่ยจะไม่มีน้ำใช้ นะซึ่งบ้านบัวหมู่ที่สี่นะก็ได้เริ่มโครงการตาม พระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือการสร้างฝายแฝกนะ หลังจากที่สร้างฝายแฝกแล้วบ้านผมเนี่ยจะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะไม่ว่าฤดูทำนาแม้แต่ฤดูหลังเก็บเกี่ยวนะจะปลูกข้าวโพดข้าวสาลีถั่วลิสงจะใช้ได้ตลอดทั้งปีโดยเฉพาะนะบ่อน้ำตื้นนะแต่เดิมนั้นจะแห้ง นะหลังจากที่ได้ดำเนินการตาม ตามโครงการพระราชดำริขององค์บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นจะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ ทั้งนี้ด้วยพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริฝายแฝกทำให้ชาวบ้านตำบลบ้านตุ่นมีน้ำกินน้ำใช้ตลอดทั้งปี
จากความสามัคคีในการขับเคลื่อนการพัฒนาครอบครัว การพัฒนากลุ่มและการพัฒนาหมู่บ้านตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ จึงนับได้ว่าบ้านดอกบัวหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุนอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยาเป็นหมู่บ้านดีเด่นต้นแบบของจังหวัดพะเยาสามารถเป็นแรงศึกษาดูงานเป็นจุดเรียนรู้ให้แก่ชุมชนต่างๆและเป็นจุดเรียนรู้แก่ผู้สนใจทั่วไปอีกด้วย
ครับก็ขอขอบคุณทางท่านนายอำเภอเมืองพะเยานายธีรชัยนิติมณฑลครับ ก็ตีท่านได้ มอบภารกิจ เกี่ยวกับในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็หมู่บ้านพึ่งตนเอง ก็จนผมได้รับเอาแหนบทองคำในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณหน่วยงาน ต่างๆนะครับก็ตั้ง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็ตั้งเจ้าเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเจ้าหน้าที่ เกษตรนะครับ เจ้าหน้าที่กศนนะครับรวมถึงอุตสาหกรรมจังหวัดพะเยานะครับก็รวมถึง เจ้าที่พัฒนาชุมชนของจังหวัดนะครับก็ในครั้งนี้ที่ในหมู่บ้าน ประสบความสำเร็จนะครับก็บอกว่าตั้ง ธกสนะครับ ก็ที่ขาดเสียบ่ได้ก็คือเจ้าบ้านนะครับหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุนนี่ครับก็มีความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็จน ผมพาหมู่บ้านเนี่ยประสบความสำเร็จในครั้งนี้นะครับครับก็ขอขอบคุณครับ